ดูแม่เจ้าแต้มนะครับเนาะกับเจ้าแดงน้อยนะครับ ข้างบนเป็นเจ้าแดงน้อยนะครับเนาะลงมากิน มะม่วงกับกล้วยนะครับช่วงใกล้เที่ยงเนาะ ดูเจ้าตัวเล็ก ได้กล้วยแล้วก็ไปนั่งกินตรงนั้นนะครับ <laughs> ไปแล้วเจ้าตัวเล็ก ก็เหลือแต่แม่เจ้าแต้มกับ เจ้าแดงน้อยนะครับเนาะ กระรอกตัวอื่นก็อยู่ข้างบนนะครับเนาะ ไม่กล้าลงมา โน่น เจ้าแต้มกับน้อง เจ้าแต้มกับน้องอยู่ข้างบน น่ารักจริงๆเลย ดูเจ้าแต้มกับน้องเขาไปด้วยกัน แม่ก็กิน มะม่วงอยู่ข้างล่าง เจ้าแต้มน่ะแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ น่ารักจริงๆ กระรอกสองพี่น้อง นี่ก็แม่ของเขา กับเจ้าแดงน้อย <laughs> น่ารักมากนะครับเนาะ ก็เป็นกระรอกที่ น่ารักจริงๆนะครับเนาะ ดู เจ้าแดงน้อยเขาโตแล้วนะครับเนาะ เจ้าแดงน้อยก็อายุก็ปีกว่าแล้วนะครับ ดูกระรอกสองตัวนี้กิน มะม่วงกับกล้วยเนาะ เจ้าแดงน้อยก็เป็นกระรอกที่น่ารักเอ้าแม่เจ้าแต้มไปแล้วนะครับ ไปแล้วแม่เจ้าแต้ม ดูเจ้าแต้มกับน้องดู เข้าไปด้วยกัน น่ารักมาก ดูเจ้าแต้มกับน้อง เป็นกระรอกสองพี่น้องที่น่ารักมากนะครับเนาะ ไปด้วยกันดีดีแล้วก็หยอกกันเนาะ เจ้าแต้มลงมาแล้ว เจ้าแต้มก็เป็นหนุ่มน้อยเนาะ ไปไหนแล้ว นั่นไงเจ้าแต้ม <laughs> น่ารักจริงๆเลย เจ้าแต้มก็กินกล้วยนะเนาะเจ้าแต้ม ไปแล้วเจ้าแดงน้อยไปแล้ว เนี่ยมาแล้วพี่กับน้อง นี่น้องเจ้าแต้มก็ลงมาแล้ว ดูกระรอกพี่กับน้อง โน่นเจ้าแดงน้อย ไปแล้ว กลับบ้านไปแล้วไปหาพักผ่อน ดูน้องเจ้าแต้ม เขาไปด้วยกันดีนะครับเนาะพี่กับน้องนะ เจ้าแต้มนี่รักน้องมากนะครับเนาะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นกระรอก พี่กับน้องนี่ยังไปด้วยกันได้นะครับ ถึงเจ้าแต้มจะโตแล้วแต่ก็ยังไม่ทิ้งน้องเนาะ ส่วนแม่ของเขาก็ ปล่อยแล้วนะครับเนาะ น่ารักจริงๆเลย ดูเจ้าแต้มน่ารัก ดู น่ารักจริงๆเลย ไปแล้ว ไปแล้วทิ้งน้องแล้วทีนี้ ส่วนนกประหลอดนะครับเนาะก็กินเมล็ดยะนางเนาะ ดูนกประหลอดกินเมล็ดยะนางนะครับ เป็นลูกกระรอกเป็นลูกนกเนาะนะครับ ยังเป็นลูกนกอยู่ ต้องรอให้แม่ป้อนนะครับ น้องเจ้าแต้ม ไปแล้วเจ้าแต้มขึ้นไปข้างบนแล้ว โน่น ไปนั่งดูอยู่ข้างบนนะครับ เจ้าแต้มก็ไปนั่งดูน้อง ไปแล้ว เนี่ยอิ่มแล้วมั้ง น่าจะอิ่มแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ